ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณดาวจากแฟนเพลง แต่ไม่ลอยลอยดู ลองเพลงถึกแล้ว
ขอบคุณครับคุณคือสะบัดเสียง
อีก 50ดวงละ ขาดอีก500ดวงค่ะ เออประมาณขาดอีกละอีก500ดวงค่ะครบ4,000หนูจะได้กินต้มอึ่งไข่แม่เมตตาหนูหน่อยนะคะ
แค่หาสิ ดวง สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
เบอร์นี้แย่เจน
สวัสดีนะคะ
ปาดคือหอมแต่ยาย
เออคือหอมเนี่ย
เอาก็ฉันเป็นผู้หญิงตัวหอมไง
คือมีตัว
<laughs> คือบ่พูด
แล้ว
คือโลผุดก็
บ่
ก็คือไม่ได้แย้งไง
ชอ บพี่ชอปเปอร์กับพี่อาร์ตจ้าขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
ไม่ชอบพี่เจนนี่หรอคะ
พี่เจนนี่เพิ่งเข้ามาเนาะ ป้าเพิ่นปล่อยผมอีหลีมื้อนี้
เออ
เพิ่นไปแลนหาสุดวาสันแล้วก้อนหมู่
ต้องเคย ต้องเคยเห็นทรงผมร่อนงูเขียว
ไป ข่อยสิแต่งหน้าบ่แล้วเบิ่งมันจะของแล้วแล้วแล้วก้อนหมู่มื้อนี้แล้วบักเร็วเอา ขอบคุณดาวครับ
เห็นไหมฉันมาถึงปุ๊บเธอได้ดาวเลยเห็นปะ
เออเอาอีกนี่บอก
เพราะความสวยของฉันนั่นแหละ
เออ ถ้าได้ดาวย้อนนั่นความสวยพี่เจนี่ให้มาเบิ่งก็ดูครับผม
ใช่ทุกคนถ้าทุกคนคิดว่าหนูสวยต้องมอบดาวให้น้องชอปเปอร์นะคะ
บ่มีนะ
ว่าที่น้องชอปเปอร์ได้ดาวเพราะว่าน้องเจนนี่หรือเปล่าหนูขอท้าทุกคน
ถ้าบ่มีล่ะ
มีต้องมีสิ200ดวงเธอเชื่อฉันสิ ตอนนี้ชอปเปอร์ได้350ดวงแล้ว
พี่เจนี่สวยมากค่ะอิจฉาแท้เด้เจนี่
อิจฉาเจนนี่เดมา ถ้าอยากให้เจนนี่เลิกก่อแก่ชอปเปอร์เอามา200ดวงค่ะ
นะ
ถ้าสมมติว่าได้อีก200ดวงแสดงว่าที่ให้เพราะว่าเจนนี่เข้ามาแล้วก็เห็นความปึ้งของเจนนี่นะคะ
เออป้าเททรงผมทรงนี้แบบว่าอันนี้แห้งเนาะ
ทรงงูเขียว
เอาคันได้200ดวงมัน ไอเจนจะไปจากชอปเปอร์ตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเร็วเมียฟ้าส่งค่ะฟ้าส่ง
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคน แสดงว่า ตามลูกเจนมากค่ะ <laughs> นี่
เห็นไหม ฉันบอกแล้วคำสัตย์ปึ้ง
ปาด
อิจฉาพี่เจนนี่ได้กอดพี่เบบีว่ะซาน
มาก่อนมาก่อนมาก่อนครับมาก่อนเด้อ
มากอดด้วยค่ะมันอยู่ตะวันแดง
เฮ้ย
อีสานตะวันแดงคลองตันค่ะ
เจ้าเห็นหงบ่ไปตั้งแต่งหน้าจะแต่งหน้าอยู่นงบ่จะแต่งหน้าอยู่ไส
พี่ไปเฮ็ดผมให้พี่กับแตงหนาตรงไหนเลย
อ้อบ่ ซัมพ่อโดนแล้วเนาะ
พี่เป็นคนทำอะไรรวดเร็วทันใจอยู่แล้ว
ทุกคนแสดงดีมากเหมือนดูละครเวทีใหญ่ๆมิวสิคลอะไรแบบนี้จ้าขอบคุณครับ
น้องเจนฝากหอมแก้ม ฝากหอมแก้มอะ
ฝากความแก้มให้หน่อยอ่ะ
ฝากหอมแก้มให้หน่อยไม่เอาอ่ะกุย
โอ้ ย
เอาดาวมาก่อนเดี๋ยวหอมให้ทีหนึ่ง้
โอ ยไม่ไงหอมหอมคัก
ชิโตวตาชิโตวตา
เอาดาวมาก่อน
ป้าพี่เจนี่ม่าน อันคนก็ขึ้นเบื้องไหลแฮะ
เห็นปะ ก็เพราะความปึ้งไงเธอเข้าใจฉันหรอก
แล้วว่าเพิ่นคิดว่าน่ะเป็นพิมพ์ริพายหรือเปล่า นะแบบก็เลยแบบจับ ก็เลยจับแบบกล้อง AI ก็เลยจับหนาสินะ อัน
290แล้วเห็นไหม
เพจนี้ไม่ได้ สองเพจนี้ไม่ได้ เพจนี้ไม่ได้เห็นขายของนะครับ
เพจนี้ขายปากค่ะ จบ
ชิโตวตาชิโตวตาชิโตวตา
จบจบ
คนหัว
ขอบคุณค่ะแม
อุ้ย่คนขืนคนเบิ่งขืนนี่เลียวเอ้ย
นะ จะไป เห็นบอกก็เพราะความปึ้งของพี่ไงเองน่ะต้องพึ่งบุญบารมีของพี่นะบอกไว้ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเบบีน้องเจนนี่สวัสดีค่ะแม่ติ๊กกี้สวัสดีค่ะ ไม่สนิทจะเยอะเข้าใจไหม ซื้อ
อันนี้มาปาด
เห็นบ่เห็นบ่
3,000 ดวง
เห็นบ่ บอกแล้ว
ว้าว ปาด
โอ้โอ้โอ้
กรา
ปาด ปาดอีวะ
บถิ่นฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ย อีบอยอีแม่ ปาด ปาด ปาด
รู้ยังว่า
ขอบคุณครับ
ไม่แล้วรู้ยังทำไมวันนั้นอาซี่ทำไมถึงได้ดาวตั้ง14,000เธอรู้หรือยัง
ปาด
มันเป็นเพราะบารมีของฉันล้วนๆค่ะ
โอ้ยอายุอย่าเพิ่งออกไปยืนที่หันละ
เห็นปะ
ยืนเป็น standee นะ
มันเป็นเพราะฉันอยาก
ชอบนอน
เป็นสแตนดี้ปะ
ตามมาเพราะเจนนี่จ้านั่นโอ้
เห็นปะ
ย
ดูสะบัด
โอ้
เล่นจีบังก่อนผมเล่นจีบังก่อน
บ่หอดมาคอนเสิร์ตดิ
ป้าดูจือมา
ปาด
สวัสดีจากเดนมาร์กชอปเปอร์ครับสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เห็นบอก ตอนแรกเมื่อกี้ขออนุญาตกระซิบนะคะเมื่อกี้คือชอปเปอร์อะไรแบบคนดูแค่200กว่าคนเองอะพอเจนนี่มาขึ้นมา300แล้วก็แบบมีคนแบบเปย์ดาวตั้ง3,000ดวงคือแบบต้องดูแล้วแหละว่าใครแบบ เข้าใจปะแม่แบบ
เบิ่งเด้อ
ไม่ต้องพูดเยอะ
เบิ่งเด้อแล้วเสียหาตัวมียังให้กินอีกเพราะว่าของเต้าหยี เต้าหยีเต้าหยีจะกินนั้น
เต้าหยี หนูอยากกินแบบว่า14,000ดวงหนูขอกินต้มอึ่งพอ2ตัว3ตัวก็พอแล้วทุกมื้อนี้หนูไม่ได้กินต้มอึ่งอยู่ค่ะจนว่าสิเศร้าอยากต้มอึ่งแล้ว
มันหาบ่ได้แล้วโอ้
เจนนี่นำโชคหนูจะเล่าเรื่องตลกอะไรให้ฟัง
เออ
หนูจะเล่าเรื่องตลกยังไงฟังแต่สมัยตะกี้ตอนอยู่วงมันบอกค่ะอยู่วงเล่นงานอยู่ที่วงนั่นแหละเมื่อก่อนรับหนูมีวงใช่ไหมก็คือเป็นวงกับรุ่นพี่นี่แหละทำวงเล่นกันใช่ไหม
อืม
ว่าที่เนียนซันก็สิเป็นตัวเงินตัวทองของวงก็คือว่าที่มาของตัวเงินตัวทองเนี่ยก็คือเป็นปากว่าหาตีพายังให้วงสิเวลาไปเรียนสิ entertain เก่งบอกเก่งขอติดเก่ง
อืม
เออ
อ่านวงก็เลยเอิ้นว่าตัวเงินตัวทอง นั่นแหละ
เออ
ใช่ก็เหมือนตัวนำโชคเหมือนที่แม่พูดนี่แหละค่ะ
ชัดเจนอยู่แล้ว
ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
นี่
สวัสดีจากฟินแลนด์ สวัสดีค่ะแม่นุชั
สวัสดีคร บสวัสดีครับผม
เจนนี่น่ารักขอบคุณค่ะ บอกเบบีเลี้ยงข้าวเลยค่ะอุตส่าห์3,000 ดวงหนูกินมาม่ากระป๋องเดียวหนูก็สะใจแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนกินอะไรง่ายๆนะคะ สวัสดีรักโตเกียวมิวสิคทุกคนขอบคุณค่ะพี่สมจิต ให้เด็กๆแต่งตัวก่อนนะหนูไปซ้อมเต้นก่อนนะคะทุกคน อ่ะ ปิดท้ายหน่อยเร็ว หนูจะไปแล้ว ชอบเจนนี่จัง I love you go to the ป่าอ้อยทำค่อยๆเดี๋ยวอ้อยจะบาดขาทำแรงๆเดี๋ยวแมงจะเข้าทาทำช้าๆเดี๋ยวมันก็เข้าเองจบค่ะปิ้ง
นั่น แต่มันเบาคือ
เลิศ เลิศปะ ตอนนี้ได้3,350 ดวงแล้วแม่แม่ขาน้องขออนุญาตได้ไหม please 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 รับตาปิ๊งปิ๊ง please 3,500ได้ไหมคะหนูจะไปซ้อมแล้วหนูไม่มีกำลังใจไปซ้อมเลยเนี่ยน้องได้ดาวน้อยมากเลยอะมึงยับตู้
โอ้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 
เอซิจัดการเอง
โอ้ โอ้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 
พอจะมีใคร เมตตาให้ดาวบักลาน้อยของหนูได้บ่มันขาดอยู่150ดวงมันสิ3,500ดวงแล้วค่ะมื้อนั้นน่ะอาซีได้ตั้ง14,000มามื้อนี้ Shopee นี่ได้แค่3,000ดวงหนึ่งที่โตนแห้งไหมค่ะ ถ้าแม่นหนูหนุนเติมดาวเป็นหนูสิเปย์ให้น้องอยู่เด้อค่ะจัก5,000ดวง
คือบอก อุ้ยไปเติมไปสอนเดี๋ยวสอน เดี๋ยวสอน
สอนอะไร
สอนเติมดาวไง
อ๋อ ไม่เติมไม่เป็นจริงๆ ต่อให้น้องสอนเท่าไหร่ก็เติมไม่เป็นจริงๆอะค่ะ เพราะว่า
นี่
สมองหนูมันบ่ไปเลยอะค่ะอีหลี
แล้วบอกปะนี่ก็คือนี่ต้องนั่งไห้ข้างหลังปะเนี่ย
ได้
เป็นฟิล
4,000มัมจะต้มอึ่งไข่มาให้กิน ได้แม่ หน้าที่นี้ที่แม่มอบให้หนูจัดการให้
โอ้ โห
อึ้งไข่ อึ้งไข่ได้เลยจะแสบได้เลย
อึ้งใคร จะแซ่บเด้
ไปกินน้ำไม่ได้เนี่ย
ไม่ถ้ามัมซื้ออึ่งถ้ามัมทำอึ่งไข่ให้พี่กินนะ อาซี่ต้องเอาอย่างอื่นให้พี่กิน
ได้
อืม มา
โอ้มันหาอย่างอีหลีครับผมบ่มีเวลาหาไปต้มอึ่งแหม
ขอกราบขอบคุณ เอาไหมไอ้ขี้
นี่ได้ครับอึ่งไข่บ่
มา เอาไหม ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณดาวจากแฟนเพลง แต่ไม่ลอยลอยดู ลองเพลงถึกแล้ว
ขอบคุณครับคนก็สะบัดเสียง
อีก 50ดวงละ ขาดอีก500ดวงค่ะ เออประมาณขาดอีกอีกละ
แค่หาสิ ดวง
อีก500ดวงค่ะ ครบ4,000หนูจะได้กินต้มอึ่งไข่แม่แม่เมตตาหนูหน่อยนะคะ แม่แม่แม่บ้านฮักน้อง น้องน้องน้อง น้องน้องน้องสเปอร์บอกว่าถ้าได้4,000ดวงแล้วสิต้มอึ่งไข่หนูกินเมตตาหนูแน่เด้อค่ะหนูได้กินต้มอึ่งไข่หรอกนะคะ วาสนานี่คันทากินต้มอึ่งไข่จากอาซีศาสตร์นี่คงไม่ได้กินอีหลีค่ะอีหลี อีหลีค่ะอีหลีล่ะหนูฝากชีวิตไว้กับมั่มบ้านฮักน้องช้อปปี้ดีกว่า พอได้แล้วเมื่อกี้
ขอกินน้ำไหมได้ตัวมึงไก่
ขอบคุณเอออยากกินอยู่
ไม่ให้กิน
ก็จะแซ่บอยู่เด้เลย
กินน้ำแน่แต่แซ่บอยู่
ไม่ให้กินเพราะว่านี่ฉันทำงานคนเดียวเธอไม่ได้ทำงานกับฉัน
ปา
จบบอก
ดดีตาปวดนิ้ว
ฉันต้องใช้หน้าตาความสามารถและเสียงและท่าทางและทรงผมและหน้าตาที่จึ้งของฉันในการหาดาวให้น้องฉะนั้นต้มอึ่งไข่ตัวนี้มันเป็นของฉันพวกเธอต้องเสียสละไปให้ฉัน Thank you
แม่ต้มมาจากสองอันนะเด้อ
<laughs> สองอันโอ้สูเอิญก็จะเป็นของใส่นี่ล่ะสองอันมันนี่เมียสองตัวก็ว่าสองตัวเนี่ยได้แล้วก็มีอยู่สามคนกับตัวมาสามตัวแบ่งกันคนละตัวจบ เดี๋ยวมัมนิดจัดให้ครับขอบคุณค่ะแม่เดี๋ยวเพิ่งจัดให้นะยังไม่ถึง 4,000 ดวงเลยถ้าวันนี้ไม่ถึง
อ๋อ
4,000 ดวงหนูจะไม่รับต้มอึ่งไข่จากแม่ๆเพราะว่าได้ ลั่นวาจาไปแล้วว่าถ้า 4,000 ดวงหนูถึงจะได้กินนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ยึดคำสัตย์มากที่สุดถ้าหนูทำไม่ประสบความสำเร็จหนูจะไม่รับของจากแม่เด็ดขาด <gasps> มึงอย่าจื้อ
หืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าไงอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ ครับ ได้กินไปตบมือใคร
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้กินต้มอึ่งไข่โอ๊ย ไม่ได้กินต้มอึ่งไข่ค่ะเธอต้องไปซื้อแมคโดนัลด์มาให้ฉันแล้วค่ะฉันบอกไว้เลยถ้าเป็นอึ่งไข่ต้องเป็นอึ่งไข่ที่แบบว่า เกรดพรีเมียมเท่านั้นเกรด
ไม่
A ค่ะ
แล้วมัมนิดอะมัมนิดอยู่ที่อันนี้อยู่แล้วอยู่ที่ขอนแก่น เพิ่นเซียนมาฝากด้วยบัตรนี้
อืม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม4,500ดวงแล้วโอ้ยดีใจ
อ่าตบมือใคร
สวมมงเดี๋ยวนี้ค่ะมอบมงให้แม่
อีพออีแม่ อีพออีแม่ อีพออีแม่
แต่เล่นสีแตงหนาไปแล้วเด้อสูง <laughs> ปลาตัวเงินตัวทองอีดีตัวนี้ ธรรมดาซะที่ไหนเจ๊
ภูมิใจมากค่ะที่หนูแบบ วันนี้หนูก็แบบ
เอาอีก เอาอีกเอาอีก
เป็นภูมิใจมากเลยค่ะที่แบบ
ได้อีก
หนูไม่ได้สื่อสารคำพูดอะไรแบบว่า
เอาไปเด่นทั้งเวทีได้เด้อ
เอามาแบบตอบแทนแบบมาตอบแทนแม่ๆที่แบบเอ็นดูน้องๆของหนูนะคะหนูก็ไม่รู้หนูจะ
โอ้
โอ้ย
หนูแบบ หนูภูมิใจมากนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะมันเลข5มันสวยนะคะแม่พ่อแม่จ๋า เลข5มันสวยแบบเมื่อกี้ที่กินต้มอึ่งไข่แล้ว3โตนะคะก็คือแบบ ทีนี้ก็คงต้องเป็นกบแบบพรีเมียมเกรดเอแล้วค่ะ
กินต้มโคกบ่ กินแล้วบ่เป็นได้นี่
คือแบบนะคะคือแบบ แม่แบบโอ้น้ำตาไหลค่ะแม่แบบขอโทษด้วยนะคะแบบต้องห่วงสวยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมาสคาร่าจะเปื้อนนะคะ เจนนี่ในเพจตัวเองยังไม่ได้ดาวขนาดนี้มีความสุขค่ะแบบช่วยน้องๆกันไม่เป็นไรอะค่ะหนู แล้วแต่อารมณ์หนูค่ะ เจนนี่พาน้องแม็กไลฟ์สดเพจครั้งแรกด้วยนะได้เลยค่ะแม่ ได้ค่ะแม็กกับหนูอายุเท่ากันแม่
เพิ่นเป็นหมู่กัน
เป็นมูกัน
ใช่ค่ะเป็นเหมือนมู่กันค่ะ
เป็นตะมันอยู่เด้ถ้าเพิ่นไล่สดน้ำกันนี่
เมียนค่ะ <laughs> เจนนี่น่ารักขนาดช่วยน้องสุดๆขอบคุณค่ะก็ถ้าแบบ อีก500ดวงก็ มันก็จะแบบรู้มันก็จะรู้สึกแบบปลื้มใจมากกว่านี้ค่ะหนูก็คงต้องไปร้องไห้ในโถส้วมแล้วค่ะเพราะ
ก็เจออันดิ
มันตื้นตันไงมันตื้นตันมากน้องต้องแบบ
ไปลองไม่โทรส่งมาสิเจออัน
พี่ต้องแบบถ้าแบบอีก500ดวงคือพี่ต้องแบบอดน้ำตาไม่ไหวพี่ร้องไห้ในโถส้วมแน่ๆเลยอะ
เอื้อยจับมือนั่นได้วะ เอื้อยจับมือไปงานอยู่ระยองเลยวะที่จังหวัดชลบุรีระยอง
เมื่อใด เออไปยัง
ที่เคยยังเข้าห้องน้ำแล้วก็พ่วงลองอยู่เลย
<laughs>
ฮะ
ที่แบบฟิล์มโทรมา โทรไปนะ
แล้วฉันก็น่าสิไปเข้าห้องน้ำ
อาจ
แล้วฉันก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้ในห้องน้ำ
พี่ว่าท่านได้ปักกัน ลิงอยู่
เขาบอกว่าเพจใหญ่เพจใหญ่ไลฟ์
อุ้ยเพจโล่งตอนนี้เลย
ไม่เพจใหญ่ไลฟ์อะไร
เพจใหญ่ไรอะไร ไม่หมายถึงว่ายัง
มันจริงมันก็ไลฟ์ได้มันก็ไลฟ์ได้ถ้าแบบว่าไม่ได้อะไรอ่ะเราก็ไลฟ์ของเราไป
เอาเพจใหญ่ไลฟ์อยู่เหรอ
คือมันเพจใหญ่กำลังไลฟ์ว่าซั่น
อ๋อหมายถึงไลฟ์ในกลุ่มอันนี้ปะ
ชอปเปอร์ก็มาดูอะนะว่าแบบคนสวยเขาต้องทำกันยังไงกันก็มาถึงปุ๊บก็คนขึ้นมาตั้งแบบ100 กว่าคนอะนะช็อปก็ต้องแบบ ก็ต้องเข้าใจอะนะว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ก็ เนาะ
แมนมันก็ย้อนเอื้อยนั่นล่ะ
นั่นแหละมันก็แบบแล้วแม่น้องแบบปรบมือให้หนูค่ะ
เอาเก่งยี่หลีเลย
ย่อมเล่าอีหลี การตลาดแล้วดีอีหลี
เอาแบบ
แม่ค้าเนาะ
ดูหน้าด้วยค่ะเหมือนใครค่ะดูหน้าด้วย
เหมือนใคร
ไม่ต้องลงก็ได้ค่ะไลฟ์คอนอ๋อโอเคค่ะ
ที่ไหน ซ้อมคิว
ฮะ
ซ้อมคิว
ซ้อมคิว
ใช่เดี๋ยวจะขออนุญาตไปซ้อมคิวแล้วนะคะฝากพ่อแม่ด้วยนะคะอีก500ดวงยังก็ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกแบบปลื้มปิ่มแล้วก็แบบรู้สึกอยากร้องไห้มากเลยค่ะ
เพจใหญ่ไลฟ์อยู่เพจใหญ่นี่คือหมายถึงว่า
ก็เลยแบบ นะคะก็จะแบบว่าขอแบบพ่อแม่เมตตาน้องด้วยอีก500ดวงนะคะตอนนี้หนูต้องขอไปแล้วว่าหนูอดน้ำตาไม่ไหวจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่อยากไปเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยไม่อยากไปแล้ว
500ดวง
อะไร อะไรอ่ะ วัด
ไม่อีกแล้วหารอยดวง
ป้า อีบอยอีเมีย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เอ็นดูน้องด้วยนะคะเดี๋ยวหนูไปซ้อม
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณเลยขอบคุณอะไร
โอเคเดี๋ยวหนูไปซ้อมโชว์ก่อนนะคะเจอกันที่นู่นเดี๋ยวได้ให้เด็กๆแต่งตัวรีบๆทำเวลาน่าจะขึ้นแล้ว โอเคบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ